สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cryptowolves วันนี้ก็จะชวนเพื่อนๆนะครับมาทำกิจกรรม IDO Whitelist นะครับเพื่อลุ้นรับสิทธิ์ในการซื้อเหรียญรอบ IDO ของเกม Tank Battle นะครับถือว่าเป็นเกม NFT Play to Earn ที่น่าจับตามองในชั่วโมงนี้นะครับ
ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าคลิปวิดีโอนี้ไม่ได้จัดทำขึ้นเพื่อแนะนำการลงทุนหรือว่าเชิญชวนซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลอย่างใด เป็นเพียงการนำเสนอข้อมูลที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับยังไงลองศึกษาทำความเข้าใจและตัดสินใจด้วยตัวท่านเองนะครับ
Tank Battle เป็นเกม NFT Play to Earn นะครับวางแผนต่อสู้กันระหว่างรถถังกับ monster ถูกสร้างและพัฒนาอยู่บน Binance Smart Chain Network นะครับโดยทีมผู้สร้างเนี่ยตั้งใจจะพัฒนาให้สามารถเล่นเกมผ่านมือถือได้นะครับทั้ง Android แล้วก็ iOS ในปัจจุบันเนี่ยก็ได้รับการตอบรับดีพอสมควรนะครับถึงแม้ว่าเกมจะยังไม่เปิดตัวนะครับแต่ก็มีผู้ติดตามใน Twitter นะครับสูงถึง 32,000 คน รวมไปถึงใน Telegram นะครับ 102,000 คน แล้วก็ใน Discord ด้วยนะครับโดยเกมเนี่ยถูกพัฒนาและสร้างโดย Gosu Corporation นะครับเป็นบริษัทแนวหน้าชั้นนำนะครับในการสร้างเกมออนไลน์นะครับของประเทศเวียดนาม รวมไปถึงมีบริษัทอย่าง Akachain นะครับดูแลในเรื่อง Blockchain Technology นะครับทั้งในเรื่องความปลอดภัยความโปร่งใส Data Privacy นะครับต่างๆ โดยบริษัทนี้นะครับได้รับความไว้วางใจจากบริษัทยักษ์ใหญ่อย่างเช่น AIA VP Bank ในการดูแล Blockchain อีกด้วย สำหรับจุดเด่นหลักๆของ Tank Battle นะครับก็คือระบบการเล่นของเกมนะครับมีความหลากหลาย มีรถถังนะครับหลากหลายประเภท ซึ่งการจะได้รับรถถังมา 1 คันเนี่ยก็ต้องประกอบโมดูลเข้าด้วยกันถึง 4 โมดูลนะครับ ซึ่งถ้าผมมีเวลาเนี่ยผมจะพูดถึงภายหลังนะครับ รวมไปถึงนะครับเกมนี้ไม่ใช่ Click to Win หรือ Click to Earn นะครับ ไม่ใช่แค่คลิกคลิกคลิกก็สามารถได้รับ reward ได้แล้วนะครับ ผู้เล่นเนี่ยต้องอาศัยทักษะนะครับ เทคนิคต่างๆในการเล่นพอสมควรนะครับ ในการ Battle เนี่ยก็จะมีทั้งระบบ PVE PVP นะครับเพื่อได้รับเหรียญเป็น TBL นะครับเป็น Governance Token ของเกมนี้ แล้วก็ต้องเปิด Mega Box นะครับเป็นกล่องสุ่มเพื่อได้รับเป็น Accessory นะครับหรือว่าโมดูลต่างๆ มาประกอบเป็นรถถัง แล้วนอกจากนั้นนะครับหากเราสุ่มมาแล้วเนี่ยได้โมดูลที่เราไม่ต้องการนำไปขายใน Marketplace ได้นะครับเพื่อได้รับเหรียญมาไปซื้อชิ้นส่วนที่เราต้องการนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีการใช้จ่ายเหรียญในเกมนะครับค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับหากเราได้ชิ้นส่วนเดียวกันมา4ชิ้นส่วนเนี่ยก็ต้องนำไปขายนะครับแล้วก็ไปเปิดสุ่มกล่องใหม่หรือว่านำไปซื้อเหรียญใหม่นะครับโดยเกมนี้เนี่ยก็ได้ปล่อย teaser ออกมาแล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับในการวางตำแหน่งต่างๆของรถถังเนี่ยก็ถือว่ามีความสำคัญนะครับเพราะว่าคุณสมบัติของรถถังเนี่ยจะมีความแตกต่างกันนะครับก็อยู่ที่ว่าเราจะจัดวางยังไงให้ได้เปรียบ ตอนนี้ก็เปิดให้เราสามารถเข้าไปเล่น demo ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวแอดมินก็จะลองเข้าไป เล่นใน demo mode นะครับ ก็คลิกที่ Play Demo Now เมื่อเข้ามาที่หน้าแรกนะครับ เราก็ต้องทำการจัดวางตำแหน่งของรถถังให้ได้เปรียบนะครับแอดมินก็ขอวางมั่วไปก่อนนะครับ เพราะว่ายังไม่รู้คุณสมบัติต่างๆ จริงๆเกมนี้ก็ถือว่าทำกราฟิกนะครับ ทั้งเสียงและภาพออกมาได้ดีมากๆนะครับ หากเทียบกับเกมบล็อกเชนในปัจจุบัน ตอนนี้ตัวแรกของแอดมินก็พับไปแล้วนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เราได้รับ reward มาเป็นเหรียญ2ประเภทนะครับ ก็คือ Gem กับ Gold ตอนนี้ยังไม่สามารถกดเคลมได้นะครับสำหรับเหรียญ Gem กับ Gold เนี่ยผมจะอธิบายภายหลังนะครับ ว่าใช้ทำอะไรบ้าง ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าหากเราได้ชิ้นส่วนหรือรถถังที่เราไม่ต้องการเนี่ยก็สามารถนำมาขายใน Marketplace ได้นะครับ รถถังก็มีหลากหลายประเภทนะครับ อย่างอันนี้ก็เป็น Light Tank นะครับ Medium Tank Heavy Tank นะครับ ก็จะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันไปนะครับ อย่าง Light Tank เนี่ยก็จะมีพลังโจมตีที่สูงหน่อยนะครับ แต่ว่าความแม่นยำอาจจะน้อยลงหน่อยนะครับ ส่วน Heavy Tank ก็จะมีความแม่นยำสูง พลังโจมตีสูง แต่ว่าเกราะกับเลือดเนี่ยก็จะน้อยกว่านะครับ มาดู tokenomics กันสักเล็กน้อยนะครับ โดยเหรียญ Governance Token ของเกมนี้นะครับ จะชื่อว่า TBL มี Total Supply นะครับ หรือว่าจำนวนเหรียญทั้งหมดอยู่ที่ 1,000 ล้านเหรียญ Tank Battle Smart Contract เนี่ยก็ถูก audit โดย VeriChain เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าเดียวกับ Crypto Planes กับ CryptoCar TBL เนี่ยก็จะเป็นสกุลเงินที่ใช้ในเกมนะครับ เราต้องทำการ bridge เข้าไป นอกจากนั้นเนี่ยก็จะเป็น reward นะครับจากการ staking หรือว่าการทำกิจกรรมต่างๆ ในเกม สำหรับ Token Allocation นะครับ โดยเหรียญส่วนใหญ่นะครับ 40%เนี่ยก็จะอยู่ในเกมกับ staking ครับ ผู้เล่นเนี่ยก็ต้องเข้าไปร่วมเล่นเกมนะครับ หรือว่านำเหรียญไป stake เพื่อได้รับ reward ตรงส่วนนี้ แล้วก็แบ่งให้กับทีม 20%นะครับ ก็ถือว่าสูงพอสมควร แต่ว่าจะถูกล็อกไว้ 12 เดือนนะครับ แล้วก็ทยอยปล่อยจนครบ 2 ปี Public Sale 2%นะครับ เปิดในวันแรกนะครับ 20%หลังจากนั้นเนี่ยก็ทยอยปล่อยจนครบ 4 เดือน Private Sale 10%นะครับ Liquidity 4%นะครับ Marketing 8%ก็รายละเอียดตามนี้นะครับ Roadmap นะครับ ในปัจจุบันเนี่ยก็มีการปล่อย White Paper ออกมาแล้วนะครับ ปล่อยเว็บไซต์รวมถึง demo วิดีโอออกมานะครับ เพื่อนๆเนี่ยก็สามารถเข้าไปเล่น demo ได้นะครับ โดยในเดือนนี้นะครับก็จะมีการเปิดขายในรอบ private sale นะครับ ในเดือนมกราคมนะครับก็จะเปิดขาย NFT นะครับเป็น Mega Box สุ่มรับโมดูลต่างๆ เพื่อประกอบเป็นรถถัง แล้วก็มีการเปิดขายเหรียญในรอบ IDO นะครับ มี Beta Test แล้วก็ NFT Marketplace ในเดือนเดียวกันนะครับ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์จนถึงมีนาคมนะครับ ก็จะเปิดให้เล่นเกมนะครับเป็นเวอร์ชันแรก แล้วก็สามารถเล่นบนมือถือนะครับ โดยเริ่มจาก Android ก่อน รวมถึงเปิดระบบ Auction แล้วก็ Renting นะครับ ก็จะมีการเหมือนให้เช่ารถถังนะครับไปเล่นเกมอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ list เหรียญบน SEX นะครับ หรือว่า Centralized Exchange ในช่วง Q2 นะครับ ก็จะเปิด PVP เปิดทัวร์นาเมนต์นะครับ แล้วก็เปิดให้เล่นบน iOS version โดยเกมนี้นะครับ ผู้พัฒนาเกมก็เปิดหน้านะครับ ก็สามารถมาดูรายชื่อทีมงานได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถกดดูรายละเอียดใน White Paper ได้นะครับ เดี๋ยวผมก็เข้าไปดูใน White Paper สักเล็กน้อยนะครับ ก็จะมีรายละเอียดของเกมนะครับ มีประเภทของรถถังนะครับ ฟังก์ชันต่างๆ ที่น่าสนใจนะครับ ผมจะพามาดูระบบ Reward ของเกมนี้ โดยเหรียญที่ได้รับจากการเล่นเกมนะครับ จะมี 2 เหรียญนะครับ ก็คือ Gem กับ Gold เหรียญ Gold เนี่ยเราสามารถ swap กลับเป็นเหรียญ TBL นะครับนำไปขายได้ แล้วก็ยังนำเหรียญ Gold เนี่ยมาซ่อมแซมนะครับ แล้วก็อัปเกรดอุปกรณ์ของรถถังเราได้นะครับ อีกเหรียญนึงนะครับ เหรียญ Gem ก็จะใช้สะสมนะครับ พอครบ 100 เหรียญเนี่ยจะสามารถนำไปซื้อ Tank Module ได้นะครับใน Marketplace ซึ่ง Tank Module เนี่ยจะนำมาประกอบนะครับ รวมกัน4องค์ประกอบนี้นะครับ เพื่อสร้างรถถัง 1 คัน ก็ถือว่าเกมนี้นะคิดออกมาได้ดีนะครับ จะมีการใช้จ่ายทำ transaction ต่างๆ ในเกมค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งการทำ transaction ต่างๆ ในเกมใน Marketplace เนี่ยจะมีการเก็บค่า fee 5%นะครับ ซึ่งค่า fee ก็จะไปแจกจ่ายใน pool ต่างๆ ดังนี้นะครับ อีกส่วนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเกมนี้คิดออกมาได้ดีนะครับ ก็มีระบบ anti inflation นะครับ จะป้องกันการเฟ้อของเงินนะครับ ก็จะขอยกตัวอย่างนะครับ อย่าง NFT ในเกมนะครับ ในช่วงแรกเนี่ยจะเป็น Elite Tank Elite Tank เนี่ยจะสามารถใช้เล่นเกมได้ไปตลอดนะครับ ไม่มีอายุ ไม่มีหมดอายุนะครับง่ายๆ หลังจากนั้นนะครับ พอครบ 50,000 Elite Tank แล้วเนี่ย หลังจากนั้นจะเป็น Reaper Tank นะครับ ซึ่ง Reaper Tank เนี่ยจะมีอายุการใช้งานนะครับ ขึ้นอยู่กับความ rare นะครับ โดยทั่วไปเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 10-20 วัน ซึ่งการทำแบบนี้นะครับ ก็จะมีการทำธุรกรรมมากขึ้นนะครับ มีแรงซื้ออย่างต่อเนื่อง และน่าจะส่งผลดีต่อตัวเกมในระยะยาว แล้วก็จะมีระบบ Reward Lock นะครับ โดยเหรียญเนี่ยจะถูกล็อก 50%นะครับ หลังจากนั้นลดลง 10%ไปเรื่อยๆนะครับ พอถึงวันที่ 5 ก็จะเหลือ 0 แต่ถ้าหากเราถือเหรียญนานกว่านั้นนะครับ พอครบ 10 วันเนี่ย เราจะได้รับโบนัสอีก 10%นะครับ ซึ่งการทำแบบนี้นะครับ ก็จะช่วยให้ผู้เล่นเนี่ยอยากถือเหรียญนานมากขึ้นนะครับ ใครที่มีเงินเย็นเนี่ยก็สามารถรับ reward เพิ่มเติมได้ แล้วก็มีระบบการ burn เหรียญนะครับ หลังจากเดือนที่ 3 นะครับ ในการซื้อ NFT เนี่ยจะใช้เหรียญ TBL ในการซื้อนะครับ 2 เดือนแรกเนี่ยจะใช้เหรียญ BUSD ซึ่งการซื้อ NFT นะครับที่ใช้เหรียญ TBL ซื้อเนี่ยจะทำการ burn ทิ้งทั้งหมดนะครับ หมายความว่าหากเราซื้อ NFT นะครับไปแล้วนะครับ ใช้เหรียญ TBL ซื้อไปเนี่ยเหรียญ TBL เหล่านั้นนะครับก็จะถูก burn ทิ้งออก 100% นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย supply ของเหรียญเนี่ยก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าพอเหรียญถูก burn ไปเรื่อยๆเนี่ยมูลค่าของเหรียญเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ สำหรับกิจกรรมที่แอดมินจะชวนเพื่อนๆมาทำในวันนี้นะครับก็คือ Tank Battle Whitelist Round 2 นะครับก็เป็นกิจกรรมทำ Whitelist เพื่อรับสิทธิ์ในการซื้อเหรียญ TBL ในรอบ IDO นะครับที่ราคา 0.0275 BUSD ต่อ 1 เหรียญ TBL นะครับโควต้าเนี่ย130 BUSD ต่อ 1 สล็อตนะครับโดยกิจกรรมนี้นะครับเปิดมาตั้งแต่วันที่ 10 ธันวาคมนะครับจนไปถึงวันที่ 20 ธันวาคมนะครับก็คือพรุ่งนี้เวลา 1 ทุ่มตามเวลาประเทศไทยนะครับรางวัลเนี่ยมีทั้งหมด 500 สล็อตนะครับ 50 รางวัลแรกเนี่ยก็จะเป็นสำหรับผู้ที่มี referral link มากที่สุดนะครับมีคนกดเข้าไปทำกิจกรรมผ่านลิงก์มากที่สุดนะครับรางวัลที่1เนี่ยก็จะรับ 6 tank module นะครับ 4-20 จะได้รับ 1 tank module และก็อีก 450 สล็อตนะครับสำหรับผู้โชคดีนะครับทำกิจกรรมนี้ กิจกรรมก็ง่ายๆนะครับเพียงแค่ลงทะเบียนนะครับอีเมลชื่อที่อยู่ address นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ไปกดเยี่ยมชม Website นะครับเข้าไปที่ Facebook Follow Twitter Retweet Twitter เข้าร่วม Telegram อะไรประมาณนี้นะครับยังไงเพื่อนๆก็สามารถกดเข้าร่วมได้นะครับเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตไปทำกิจกรรมก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำกิจกรรมจนครบแล้วนะครับอย่าลืมนะครับก่อนเข้าร่วมเนี่ยก็ต้องใส่ชื่ออีเมลรวมไปถึงเลขกระเป๋านะครับทำการ verify อีเมลให้เรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็ได้มาทั้งหมด 13 ticket นะครับเป็น 13 ตั๋วในการลุ้นรางวัลสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับในการเข้าร่วม IDO Whitelist นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ของผมเองไว้ด้านล่างนะครับก็จะได้เพิ่มมา 5 ticket นะครับ สรุปในมุมมองส่วนตัวของแอดมินนะครับก็ไม่ควรจะพลาด IDO Whitelist ด้วยประการทั้งปวงนะครับสำหรับเกม Tank Battle นะครับทีมผู้สร้างนะครับรวมไปถึง partner ต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นรายใหญ่ในตลาด NFT ตอนนี้นะครับระบบการเล่นกราฟิก tokenomics ต่างๆก็ถือว่าออกแบบมาได้ดีมากๆนะครับรวมไปถึงล่าสุดนะครับแอดมินเพิ่งได้ยินข่าวว่าได้เข้าร่วมเป็น partner กับเกม The Dynasty นะครับเดี๋ยวคงมีการเข้าร่วม IDO Partnership นะครับใช้เหรียญ Dynasty ในการ stake เพื่อรับสิทธิ์ในการซื้อเหรียญ Tank Battle ในรอบ IDO เดี๋ยวเราก็มาติดตามกันนะครับ
สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะครับยังไงรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอต่อๆไป และสามารถเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มไลฟ์แชทแล้วก็ Telegram กลุ่มปาละคริปโตผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่าง สำหรับใครที่ยังไม่มี Account ของ Binance นะครับสามารถกดสมัครลิงก์ด้านล่างรับส่วนลดค่าธรรมเนียมรวมกว่า 40% สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ